ท่านบริครับรบกวนเบรกสักแป๊บหนึ่งนะครับ สมาชิกครับผมขอความสงบในที่ประชุมด้วยนะครับ ตอนนี้ ผมไม่สามารถรับฟังญัตติของเพื่อนสมาชิกได้ชัดเจนนะครับขอความสงบนะครับในห้องประชุมด้วยครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ที่ทำไมเราถึงเสนอคำถามประชามติเช่นนี้ก็เพราะคำถามประชามติที่เราเสนอกันอยู่ในวันนี้ครับเป็นคำถามประชามติที่ทุกพรรคการเมืองหลัก จากสภาชุดที่แล้วเคยลงมติเห็นชอบกันมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นครับญัตติด่วนที่เสนอคำถามประชามติดังกล่าวในวันนั้นก็ได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ครับดังนั้นครับท่านประธานสำหรับพรรคไหนก็ตามหรือสสท่านใดก็ตามที่เคยลงมติเห็นชอบกับคำถามประชามติที่เรากำลังอภิปรายกันอยู่ในวันนี้ ผมเชื่อนะครับว่าผ่านมาไม่ถึง1ปีคิดรวมกันเพียงแค่356วันท่านคงไม่มีเหตุผลอะไรครับที่จะทำให้ท่านนั้นเปลี่ยนจุดยืนไปจากเดิม แต่หากวันนี้ท่านจะเปลี่ยนจุดยืนท่านจริงๆผมก็หวังนะครับ ว่าท่านจะมีความรับผิดชอบในการลุกขึ้นมาอธิบายต่อหน้าสภาแห่งนี้และต่อหน้าประชาชนทุกคนที่รับชมการประชุมสภาวันนี้อยู่ว่าทำไมจุดยืนของท่านจึงได้เปลี่ยนแปลงไป เรียนประธานสภาที่เคารพกระผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลท่านประธานครับผมขออภิปรายในเช้าวันนี้เพื่อเสนอญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามกลไกของพรบประชามติมาตรา 9 วงเล็บ 4 แน่นอนครับท่านประธานว่าความสำเร็จของญัตตินี้ไม่สามารถรับประกันความสำเร็จในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ความสำเร็จของญัตตินี้ครับจะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่สำคัญในการเดินหน้าไปสู่เป้าหมายดังกล่าว ท่านประธานครับหลักการและเหตุผลของญัตติที่ผมและเพื่อนสมาชิกสภาก้าวไกลเสนอในวันนี้สามารถแบ่งออกได้เป็น4องค์ประกอบหลักด้วยกัน องค์ประกอบหลักที่1ครับคือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นความจำเป็นในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ องค์ประกอบที่2ครับคือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองว่ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นควรจะเริ่มต้นด้วยการทำประชามติ องค์ประกอบที่3ครับคือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเสนอตัวคำถามประชามติให้เป็นไปตามคำถามที่ปรากฏอยู่ในตัวญัตติ และองค์ประกอบที่4ครับคือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเสนอเรื่องประชามติผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎร ขออนุญาตเริ่มต้นที่องค์ประกอบที่1ครับนั่นคือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นความจำเป็นในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เรื่องนี้พรรคก้าวไกลคงไม่ต้องพูดยาวครับเพราะพรรคก้าวไกลเรายืนยันมาตลอดว่าหากเราต้องการฟื้นฟูประชาธิปไตยและนำพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติ ภารกิจหนึ่งที่ขาดหายไม่ได้ครับคือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนั้นขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยทั้งในส่วนของที่มากระบวนการและเนื้อหา ในส่วนของที่มาครับรัฐธรรมนูญ 60 นั้นไม่ได้ถูกขีดเขียนโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในวงกว้างแต่ถูกขีดเขียนโดยคนไม่กี่คนที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาโดยคณะรัฐประหาร ในส่วนของกระบวนการครับ แม้รัฐธรรมนูญ 60 จะมีการผ่านการทำประชามติในปี 2559 แต่ประชามติดังกล่าวครับก็ห่างเหินจากประชามติที่เสรีและเป็นธรรมตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากล หลายคนที่ออกมารณรงค์คัดค้านนั้น ก็ถูกจับกุมดำเนินคดี ในส่วนของเนื้อหาครับเราก็จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญ 60 นั้นยังมีเนื้อหาหลายส่วนที่ทำให้ประชาธิปไตยในประเทศเรานั้นยังคงมีความบกพร่อง หากจะพูดถึงโจทย์ของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน เราก็จะเห็นนะครับว่ารัฐธรรมนูญ 60 นั้นมีการใช้ข้อความหลายส่วนที่ครอบคลุมและรัดกุมน้อยลงในการรับประกันสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน ในขณะที่มาตรา 25 ของรัฐธรรมนูญ 60 ครับก็มีการไปเพิ่มเหตุผลหรือข้ออ้างเรื่องความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยที่รัฐสามารถตีความได้อย่างกว้างขวางเพื่อนำมาใช้ในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน หรือหากเราจะมองไปถึงโจทย์ของการออกแบบสถาบันทางการเมืองให้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเราก็จะค้นพบครับว่ารัฐธรรมนูญ 60 นั้นได้มีการขยายอำนาจของหลายสถาบันหรือกลไกทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่กลับสามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายหนึ่งทางการเมืองในการขัดขวางหรือบิดเบือนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลไกของวุฒิสภาศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระหรือว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จากนั้นครับท่านประธานในเมื่อรัฐธรรมนูญ 60 นั้นมีปัญหาเรื่องความชอบธรรมทางประชาธิปไตยทั้งด้านที่มากระบวนการและมีปัญหาในเชิงเนื้อหาสาระในหลายมาตราที่มีลักษณะพัวพันกัน เราเลยต้องยืนยันครับว่าการแก้ไขรายมาตราเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอต่อการแก้ไขปัญหาทั้งหมดแต่เราจำเป็นครับต้องมีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยทั้งที่มากระบวนการและเนื้อหาผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมด 100% มาสู่องค์ประกอบที่2ครับท่านประธานนั่นก็คือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเสนอว่ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นควรจะเริ่มต้นด้วยการจัดทำประชามติ แม้พรรคก้าวไกลเรายืนยันครับว่าเป้าหมายปลายทางที่เราต้องการเดินไปสู่นั้นคือการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จัดทำโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งแต่เราตระหนักดีครับว่าเป้าหมายนี้จะสำเร็จได้ก็จำเป็นต้องผ่านหลายขั้นตอนที่ทุกฝ่ายนั้นมีส่วนร่วม หากเราจะดำเนินการตามกระบวนการที่ถูกกำหนดไว้โดยรัฐธรรมนูญ 60 และก็คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 4/2564 เราจำเป็นต้องจัดประชามติอย่างน้อย 2 ครั้งด้วยกันครับท่านประธาน อย่างน้อย 1 ครั้งก่อนที่เราจะมีสสรมาดำเนินการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และก็อีก1ครั้งหลังจากที่สสรนั้นได้ดำเนินการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของประชามติที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่สสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วตรงนี้ไม่ได้มีข้อถกเถียงอะไรเท่าไหร่ครับท่านประธานเพราะเป็นการถามประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่าเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่สสรยกร่างขึ้นมาหรือไม่ แต่ท่านประธานครับในส่วนของประชามติก่อนที่จะมีสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นตรงนี้ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่าเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในสังคมว่าขั้นตอนต่างๆนั้นจะต้องดำเนินการอย่างไรหรือจะต้องทำประชามติทั้งหมดกี่ครั้ง1ครั้งหรือ2ครั้งก่อนจะมีสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในส่วนของพรรคก้าวไกลครับและเพื่อนๆสมาชิกรัฐสภาจากอีกหลายพรรค เราเคยยืนยันร่วมกันมาแล้วนะครับว่าในเชิงกฎหมายหากเราอยากให้มีสสรเกิดขึ้นมาสิ่งที่เราต้องทำครับคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 เพื่อเพิ่มเรื่องกลไกสสรเข้าไปโดยเริ่มต้นจากการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมนั้นเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา เมื่อยื่นร่างเข้าไปแล้วครับหากร่างดังกล่าวถูกพิจารณาและได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาในทั้ง3วาระ รัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 256 วงเล็บ 8 ก็ได้กำหนดไว้อยู่แล้วครับ ว่าในเมื่อการแก้ไขดังกล่าวนั้นเป็นการแก้ไขเกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็จำเป็นครับที่ต้องมีการจัดประชามติหลังวาระ 3 และก่อนทูลเกล้าเพื่อขอความเห็นจากพี่น้องประชาชนโดยตรง ซึ่งพอเป็นเช่นนั้นครับก็จะทำให้เรามีประชามติทั้งหมด1ครั้งก่อนมีสสรซึ่งก็ตรงครับกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 4/2564 ที่บอกว่าเราต้องมีประชามติ1ครั้งก่อนจะมีสสร แต่ท่านประธานครับหากเรียนตามตรงไม่ใช่สมาชิกรัฐสภาทุกคนครับที่คิดแบบนี้หรือตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเช่นนี้ หากเราจำกันได้ครับมีสมาชิกรัฐสภาบางส่วนครับที่กลับไปมองว่าประชามติที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหมายถึงนั้นไม่ได้หมายถึงประชามติที่จะต้องเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วหลังจากร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสสรผ่าน3วาระของรัฐสภา แต่พวกเขากลับไปตีความครับว่าประชามติที่ศาลรัฐธรรมนูญหมายถึงนั้นคือประชามติที่ต้องเพิ่มเข้าไปอีก1ครั้งก่อนจะมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญใดๆก็ตามเข้าสู่รัฐสภา ซึ่งหากจะตีความกันแบบนั้นครับท่านประธานก็จะทำให้เราต้องเพิ่มจำนวนประชามติที่ต้องจัดก่อนมีสสรเพิ่มจาก1ครั้งขึ้นมาเป็น2ครั้ง แต่นั้นครับท่านประธานภายใต้ความเห็นที่แตกต่างกันว่าจะต้องทำประชามติกี่ครั้งก่อนจะมีสสร แม้ในเชิงกฎหมายครับทางเราก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าการทำประชามติแค่1ครั้งก่อนมีสสรนั้นเพียงพอแล้ว แต่ในเชิงการเมืองเรายอมรับได้ครับหากจะต้องทำประชามติเพิ่มขึ้นมาอีก1ครั้งรวมเป็น2ครั้งก่อนจะมีสสร
ท่านบริครับรบกวนเบรกสักแป๊บหนึ่งนะครับ สมาชิกครับผมขอความสงบในที่ประชุมด้วยนะครับ ตอนนี้ ผมไม่สามารถรับฟังญัตติของเพื่อนสมาชิกได้ชัดเจนนะครับขอความสงบนะครับในห้องประชุมด้วยครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับเชิญต่อครับ
ครับในเชิงการเมืองเรายอมรับได้นะครับหากจะมีความจำเป็นต้องทำประชามติเพิ่มขึ้นมาจาก1ครั้งมาเป็น2ครั้งก่อนจะมีสสรที่ผมพูดแบบนี้ครับท่านประธานก็เพราะเราตระหนักดีว่าหากเรายังคงยืนยันมุมมองทางกฎหมายแบบเราและเดินหน้าต่อไปในการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรเข้าสู่สภาเลยก็อาจจะมีสมาชิกรัฐสภาบางส่วนครับที่ใช้อำนาจตนเองในการปัดตกร่างดังกล่าวเหมือนกับที่พวกเขาเคยอ้างตอนปัดตกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรเมื่อเดือนมีนาคมปี 2564 ด้วยการอ้างครับว่าต้องมีการทำประชามติ1ครั้งก่อนจะเสนอร่างเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา แต่ในทางกลับกันครับหากเรายอมจัดประชามติเพิ่มขึ้นมา1ครั้งก่อนจะเสนอร่างเกี่ยวกับสสรเข้าสู่สภา ประชามติดังกล่าวครับจะไม่เพียงแต่จะเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาในการสอบถามพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ ว่าพวกเขาอยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ แต่หากประชาชนลงมติเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผลของประชามติดังกล่าวนั่นแหละครับจะเป็นหลักประกันที่ทำให้ไม่มีสมาชิกรัฐสภาคนไหนมีเหตุผลหรือข้ออ้างใดๆในการปัดตกเจตจำนงของพี่น้องประชาชน ตรงนี้แหละครับท่านประธานเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้พรรคก้าวไกลเราถึงเสนอให้ริเริ่มกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยการจัดทำประชามติเป็นลำดับแรก มาสู่องค์ประกอบที่3ครับท่านประธานนั่นก็คือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเสนอตัวคำถามประชามติให้เป็นไปตามที่ปรากฏอยู่ในญัตติ แม้ในอนาคตครับวันหนึ่งหลายพรรคอาจจะเห็นตรงกันว่าเราต้องเดินหน้าด้วยการจัดทำประชามติแต่ท่านประธานครับ ปีศาจอยู่ในรายละเอียดเสมอ และรายละเอียดที่สำคัญของการจัดทำประชามติทุกครั้งนะครับคือตัวคำถามที่จะถูกถามในประชามติซึ่งเราเสนอในวันนี้ครับว่าควรเป็นคำถามที่ใช้ข้อความว่า ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับแทนที่รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ฉบับปัจจุบันโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน เหตุผลที่เราเสนอคำถามนี้ครับมีทั้งหมด3ประการด้วยกัน เหตุผลประการที่1ครับคือคำถามประชามติที่เราเสนอนั้นเป็นการถามประชาชนถึงหลักการสำคัญเกี่ยวกับกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมตระหนักดีครับว่าเราคงไม่สามารถถามรายละเอียดทั้งหมด ผ่านคูหาประชามติโดยตรงกับพี่น้องประชาชนได้แต่เกณฑ์ที่เราควรจะยึดถือครับนั่นก็คืออะไรก็ตามที่เป็นหลักการสำคัญที่เราอยากให้การตัดสินใจอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนโดยตรงสิ่งเหล่านั้นแหละครับก็ควรจะถูกบรรจุอยู่ในตัวคำถามประชามติ แต่อะไรก็ตามครับที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เราพร้อมจะให้ตัวแทนของประชาชน มาถกเถียงและหาข้อสรุปกันในรัฐสภาสิ่งเหล่านั้นก็ไม่จำเป็นต้องรวมอยู่ในตัวคำถามของประชามติ ถ้าจะถามพรรคก้าวไกลว่าอะไรล่ะครับเป็นหลักการสำคัญที่ควรจะอยู่ในตัวคำถามประชามติ เราก็ต้องกลับมาตั้งหลักกันครับว่าเป้าหมายของทั้งหมดที่เรากำลังทำอยู่นี้ไม่ใช่เพียงการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ใหม่แค่โดยชื่อครับท่านประธานแต่ต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยและสะท้อนฉันทามติใหม่ของประชาชนทุกคนได้จริงๆพอเราตั้งเป้าหมายเป็นเช่นนั้นครับท่านประธานเราจึงมองว่าหลักการที่สำคัญและควรถูกตัดสินโดยพี่น้องประชาชนโดยตรงตั้งแต่วันแรกและบรรจุอยู่ในตัวคำถามประชามติจึงมีอยู่2หลักการด้วยกัน หลักการที่1ครับที่ควรจะรวมอยู่ในคำถามประชามติคือหลักการเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ท่านประธานครับผมเข้าใจดีว่าประชาชนนั้นย่อมมีความเห็นที่แตกต่างกันว่าส่วนไหนของรัฐธรรมนูญนั้น เป็นส่วนที่เขามองว่าเป็นปัญหาที่อยากจะเห็นการแก้ไข ดังนั้นครับท่านประธานหากเราต้องการให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นโอบรับทุกความเห็นที่แตกต่างกันออกไปและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองได้จริง เราก็ไม่ควรไปกำหนดคำถามประชามติที่ไปคิดแทนพี่น้องประชาชนครับว่าส่วนไหนควรแก้หรือไม่ควรแก้แต่เราควรจะต้องเขียนคำถามประชามติที่เปิดกว้างต่อทุกความเห็น ผมต้องย้ำเช่นกันนะครับ ว่าการเปิดให้เนื้อหาทั้งฉบับของรัฐธรรมนูญนั้นถูกแก้ไขได้ไม่ได้หมายความว่าเนื้อหาทั้งหมดนั้นจะถูกแก้ไข เพราะหากมาตราใดในรัฐธรรมนูญ 60 นั้นเป็นมาตราที่คนส่วนใหญ่มองว่าดีอยู่แล้วไม่ต้องแก้ไขมาตราเหล่านั้นก็ย่อมจะไม่รับความเห็นชอบให้มีการแก้ไขอยู่ดี ในส่วนของข้อกังวลครับที่เพื่อนสมาชิกบางท่านอาจจะมีว่าการเปิดให้ร่างใหม่ทั้งฉบับนั้นจะนำไปสู่ผลกระทบต่อรูปแบบการปกครองหรือรูปแบบของรัฐหรือไม่ ผมก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งครับท่านประธานว่าการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนั้นไม่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเช่นนั้นได้อยู่แล้ว เพราะหากเราไปเปิดดูรัฐธรรมนูญ 60 มาตรา 255 ครับก็ได้กำหนดไว้ชัดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญใดๆก็ตามนั้นจะต้องไม่ทำสองอย่าง นั่นก็คือข้อที่ 1 ไม่เปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและอย่างที่ 2 คือไม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ ส่วนหลักการที่2ครับท่านประธานที่ผมมองว่าควรจะถูกบรรจุอยู่ในตัวคำถามประชามตินั้นก็คือหลักการว่าสสร มาจากการเลือกตั้ง 100% ในขั้นพื้นฐานครับหากเรายึดหลักการประชาธิปไตยในเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีอำนาจในการมายกร่างกฎหมายทั่วไปนั้นยังต้องมาจากการเลือกตั้ง 100% และทำไมครับ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจร่างกฎหมายสูงสุดอย่างรัฐธรรมนูญจึงควรจะมีความยึดโยงกับประชาชนที่น้อยกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานหากเราไม่ต้องการให้สสรนั้นถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เป็นกระจกสะท้อนความหลากหลายในสังคมวิธีที่ดีที่สุดครับไม่ใช่การมีสสรที่มีส่วนผสมของการแต่งตั้งที่มีความสุ่มเสี่ยงจะถูกแทรกแซงโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ควรจะเป็นสสรที่ประกอบไปด้วยตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพราะจะเป็นตัวแทนของทุกชุดความคิดที่มีอยู่ในสังคมตามสัดส่วนที่มีอยู่ในสังคมจริงๆในส่วนของข้อกังวลที่เพื่อนสมาชิกบางคนยังคงมีอยู่นะครับว่าการกำหนดให้สสรที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนั้นจะทำให้เราขาดผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายหรือไม่ ผมก็ต้องอธิบายอีกรอบหนึ่งครับว่าแม้สสรจะมาจากการเลือกตั้ง 100% แต่สสรก็สามารถตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างขึ้นมาเพื่อเปิดพื้นที่ให้ผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายนั้นที่อาจจะไม่ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งเข้ามามีส่วนร่วมในการยกร่างหรือให้คำแนะนำได้ แต่การทำให้สสรมาจากการเลือกตั้ง 100% นั้นจะเป็นเพียงการวางหลักประกันครับ ว่าเมื่อผู้เชี่ยวชาญดังกล่าวนั้นให้คำแนะนำหรือช่วยยกร่างขึ้นมาแล้วทุกการตัดสินใจจะต้องผ่านความเห็นชอบของตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเท่านั้น แต่เพื่อจะคลายข้อกังวลนี้เพิ่มเติมไปอีกครับผมก็อยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกและท่านประธานได้ทราบครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองก็ได้มีมติครับในการตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อมาจัดทำข้อเสนอและทางเลือกเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งต่างๆที่สามารถนำมาใช้ได้ในการเลือกตั้งสสรเพื่อเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียและนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในอนาคต ผมเข้าใจดีครับท่านประธานว่าในที่สุดแล้วรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับสสรนั้นจะต้องถูกแปลงร่างมาเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกนำกลับเข้ามาถกกันในรัฐสภาแห่งนี้ แต่ผมก็เชื่อครับ ว่าหากเรามีการถามประชาชนโดยตรงเกี่ยวกับหลักการใดๆก็ตามผ่านประชามติ และหากประชาชนส่วนใหญ่ลงมติกันอย่างท่วมท้นว่าเห็นด้วยกับหลักการดังกล่าว ก็คงไม่มีสมาชิกรัฐสภาคนไหนที่จะกล้าฝืนผลของประชามติได้ลงคอครับ เหตุผลประการที่2ครับที่ทำไมเราถึงออกแบบคำถามให้เป็นไปตามคำถามที่ปรากฏอยู่ในญัตติ ก็เพราะว่าเรามองว่าคำถามประชามติที่เราเสนอนั้นเป็นคำถามที่เข้าใจง่ายไม่ชี้นำ ท่านประธานครับถ้าเราจำกันได้ข้อวิจารณ์สำคัญข้อหนึ่งต่อคำถามพ่วงในประชามติปี 2559 ที่นำไปสู่มาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญที่เปิดอำนาจให้สวที่มาจากการแต่งตั้งมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นก็คือข้อวิจารณ์ว่าคำถามในวันนั้นไม่ได้ถามเรื่องดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมาแต่เป็นการเขียนคำถามที่มีลักษณะซับซ้อนและชี้นำโดยเจตนา ดังนั้นครับเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเราจึงได้เสนอข้อความที่เรามองว่าน่าจะกระชับเข้าใจง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด ส่วนเหตุผลประการที่3ครับที่ทำไมเราถึงเสนอคำถามประชามติเช่นนี้ก็เพราะคำถามประชามติที่เราเสนอกันอยู่ในวันนี้ครับเป็นคำถามประชามติที่ทุกพรรคการเมืองหลัก จากสภาชุดที่แล้วเคยลงมติเห็นชอบกันมาก่อน ผมสารภาพนะครับท่านประธานว่าคำถามที่ผมเสนอในญัตติวันนี้ไม่ได้เป็นคำถามใหม่ครับแต่เป็นคำถามที่เคยถูกเสนอแล้ว เป็นญัตติด่วนโดยสสจาก2พรรคการเมืองก็คือสสจากพรรคก้าวไกลท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและสสจากพรรคเพื่อไทยท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2565 ยิ่งไปกว่านั้นครับญัตติด่วนที่เสนอคำถามประชามติดังกล่าวในวันนั้นก็ได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ครับจากสภาผู้แทนราษฎรจากสสจากทุกพรรคการเมืองหลักที่เข้าประชุมเมื่อวันที่3พฤศจิกายนปี 2565 จากนั้นครับท่านประธานสำหรับพรรคไหนก็ตามหรือสสท่านใดก็ตามที่เคยลงมติเห็นชอบกับคำถามประชามติที่เรากำลังอภิปรายกันอยู่ในวันนี้ ผมเชื่อนะครับว่าผ่านมาไม่ถึง1ปีคิดรวมกันเพียงแค่356วันท่านคงไม่มีเหตุผลอะไรครับที่จะทำให้ท่านนั้นเปลี่ยนจุดยืนไปจากเดิม แต่หากวันนี้ท่านจะเปลี่ยนจุดยืนท่านจริงๆผมก็หวังนะครับ ว่าท่านจะมีความรับผิดชอบในการลุกขึ้นมาอธิบายต่อหน้าสภาแห่งนี้และต่อหน้าประชาชนทุกคนที่รับชมการประชุมสภาวันนี้อยู่ว่าทำไมจุดยืนของท่านจึงได้เปลี่ยนแปลงไป ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายครับองค์ประกอบที่ 4 นั่นก็คือหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเสนอเรื่องประชามติผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎร ต้องเรียนท่านประธานแบบนี้ครับว่าตามกฎหมายพรบประชามติปี 2564 การจะตัดสินใจว่าจะจัดประชามติเรื่องอะไรด้วยคำถามแบบไหนสามารถกระทำได้ผ่าน3ช่องทางหรือ3กลไกครับ ช่องทางที่1ครับคือการที่ครม.นั้นออกมติด้วยตนเองตามมาตรา 9 วงเล็บ 2 ช่องทางที่2ครับคือการที่ประชาชนเข้าชื่ออย่างน้อย 50,000 รายชื่อเพื่อเสนอให้ครม.อนุมัติตามมาตรา 9 วงเล็บ 5 และช่องทางที่3ครับคือการที่สมาชิกรัฐสภานั้นเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเห็นชอบตามมาตรา 9 วงเล็บ 4 ผมเข้าใจครับว่าหลายท่านอาจจะสงสัย ว่าในเมื่อรัฐบาลเองก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการศึกษาขึ้นมาแล้วเพื่อหวังจะใช้อำนาจตามกลไกที่1และในเมื่อภาคประชาชนภายใต้ชื่อ Con for All ก็ได้มีการรวบรวม 200,000 กว่ารายชื่อเพื่อเสนอคำถามประชามติให้ครม.แล้วตามกลไกที่2แล้วทำไมพรรคก้าวไกลเราถึงยังต้องเสนออีกช่องทางหนึ่งตามกลไกที่3ผมก็ต้องเรียนตามตรงกับท่านประธานครับว่าเหตุผลที่เราเสนอญัตติในวันนี้ก็เพราะเราไม่รู้เลยครับ ว่าลึกๆแล้วรัฐบาลคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดทำประชามติหรือตัวคำถามประชามติที่จะถูกถาม แต่เรามองครับและเราวิเคราะห์ว่าไม่ว่ารัฐบาลจะคิดเห็นอย่างไรการยื่นญัตติในสภาวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายและไม่ได้ก่อความเสียหายแต่อย่างใด หากใช้ผมลองอ่านใจรัฐบาลดูครับผมคิดว่ามีความเป็นไปได้หรือฉากทัศน์เพียงแค่3ความเป็นไปได้หรือ3ฉากทัศน์เท่านั้น ความเป็นไปได้ที่1ครับคือรัฐบาลนั้นคิดเห็นตรงกับพรรคก้าวไกลหมดเลยเกี่ยวกับการจัดทำประชามติและตัวคำถามประชามติ หากเป็นเช่นนี้ครับเราคงไม่ต้องอภิปรายกันเยอะและผมก็เชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากซีกรัฐบาลก็คงไม่ลำบากใจอะไรที่จะลงมติสนับสนุนญัตตินี้ให้เดินหน้าต่อไปได้แบบคู่ขนานกับการทำงานของรัฐบาล เพราะไม่ว่ากลไกไหนจะไปได้เร็วกว่าหรือสำเร็จก่อนท้ายสุดแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชน หรืออาจจะเป็นฉากทัศน์หรือความเป็นไปได้ที่2ครับ นั่นก็คือรัฐบาลนั้นยังไม่แน่ใจว่าจะเดินหน้าต่อเรื่องประชามติอย่างไรหรือคำถามควรจะเป็นเช่นไร หากเป็นเช่นนี้การที่เราเสนอญัตตินี้ในสภาวันนี้เพื่อเปิดพื้นที่ให้มีการถกเถียงแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลในการรวบรวมความเห็นของทุกฝ่าย ผมเข้าใจดีครับว่ารัฐบาลได้มีการตั้งคณะกรรมการศึกษาขึ้นมามีกรรมการ30กว่าคนเพื่อมารับฟังความเห็นที่หลากหลาย แต่อย่าลืมนะครับ ว่าสภาแห่งนี้ต่างหากนะครับไม่ใช่คณะกรรมการศึกษาที่เป็นสถานที่ที่มีตัวแทนของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงและที่เข้ามาตามสัดส่วนของชุดความคิดต่างๆที่มีอยู่ในสังคมจริงๆหรือความเป็นไปได้และฉากทัศน์ที่3ครับ คือรัฐบาลนั้นจริงๆแล้วคิดต่างจากเราอย่างสิ้นเชิงเลยครับเกี่ยวกับการจัดทำประชามติหรือตัวคำถามประชามติ หากเป็นเช่นนี้เราในฐานะฝ่ายค้านก็ยิ่งจำเป็นต้องใช้กลไกของสภาในการยื่นญัตตินี้ครับ เพราะกลไกสภานี่แหละครับจะกลายเป็นหนทางเดียวที่ความเห็นของเรานั้นจะมีโอกาสได้รับการตอบสนองหากความเห็นนั้นได้รับความเห็นชอบจากเพื่อนๆสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติด้วยกัน ที่ผมพูดแบบนี้ครับท่านประธานก็เพราะว่าหากครม.จะใช้วิธีการออกมติครม.ด้วยตนเองเพื่อจัดประชามติ รัฐบาลท้ายสุดแล้วจะฟังหรือไม่ฟังเราจะทำตามหรือไม่ทำตามความเห็นเราก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาล หรือหากเราจะหวังพึ่งกลไกของการรวบรวมรายชื่อจากภาคประชาชนเพื่อเสนอไปที่ครม.แต่กลไกนี้ครม.ก็ยังเป็นคนมีอำนาจชี้ขาดอยู่ดีครับว่าจะอนุมัติข้อเสนอจากภาคประชาชนหรือไม่ แต่หากเราเสนอเป็นญัตติผ่านกลไกของสภาครับ และเพื่อนสมาชิกทั้งสองสภาเห็นตรงกันกับเราจนเป็นฉันทานุมัติจากสองสภา แม้เรื่องนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ยากครับแต่หากเกิดขึ้นจริงพรบประชามติมาตรา 9 วงเล็บ 4 ก็ได้กำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่าครม.นั้นจะต้องดำเนินการในการจัดประชามติตามข้อเสนอและตัวคำถามที่ได้รับความเห็นชอบจากสองสภาไม่ว่าครม.จะเห็นด้วยหรือไม่กับข้อเสนอและตัวคำถามดังกล่าว ดังนั้นท่านประธานหากจะกล่าวโดยสรุป เพื่อให้เราเดินหน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนที่เริ่มต้นจากการให้ประชาชนมีอำนาจตัดสินใจโดยตรงผ่านคูหาประชามติว่าพวกเขาเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งทางตรง 100% ผมจึงจำเป็นครับที่จะต้องขอแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆสมาชิกจากทุกพรรคในการลงมติเห็นชอบกับญัตติดังนี้ เพื่อยืนยันร่วมกันครับ ว่าผู้แทนราษฎรทุกคนในสภาแห่งนี้พร้อมแล้วที่จะติดกระดุมเม็ดแรกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราพร้อมแล้วที่จะนับหนึ่งสู่การฟื้นฟูประชาธิปไตยและเราพร้อมแล้วครับที่จะสร้างฉันทามติใหม่ของประเทศที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายและโอบรับความฝันของพี่น้องประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับท่านประธาน